สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการถ่ายทอดสดดูดวงกับผมอาจารย์หนุ่ม สุรพงษ์ใจล่านะครับ ในช่วง ดึกๆแบบนี้นะครับดึกก็ตี 3:10 น.นะเนี่ย ก็ วันนี้นะครับก่อนอื่นเราก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์คลิป เป็นสาธารณะกันซะก่อนเลยเนาะนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วแชร์กันไว้ก่อนด้วยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะดูดวงรายวันนะครับ แล้ว ก็ตามด้วยการ ตรวจดวงชะตากันเลยนะครับ สนใจดูดวง กันอย่างละเอียดนะครับ กับอาจารย์ติดต่อทาง inbox มีค่าบูชาครูที่500 บาทนะครับ ก็ เปิดดวงชะตาแก้ไขปัญหาชีวิต ถามกันได้ทุกเรื่องนะครับ500 บาทถามกันได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักเนื้อคู่นะครับ เกณฑ์แต่งงานนะครับ เกณฑ์นู่นนี่นั่น มีหรือยังนะครับ หรือ พร้อมหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถถามได้สามารถพูดคุยได้นะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ในเรื่องของการตรวจดวงชะตากับอาจารย์นะครับ ก็เข้ามา เราจะเริ่มดูดวงรายวันกันก่อนเลยนะครับ ดวงรายวันของวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 นะครับ ดวงรายวันของนะครับวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 นะครับ เริ่มจากไพ่ของวันอาทิตย์นะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ว้าวนะฮะกิจการงานของคุณไปได้สวยเลยนะครับ ได้4ไม้เท้า แล้วเป็นกิจการที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับ ได้อะไรมาก็มักจะ เริ่มต้นในทางที่ดีนะครับ มีการปรับมีการเปลี่ยนนะครับ มีการทำให้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น นะครับ การเงินนะครับ ช่วงนี้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ในทางที่ดีนะครับ การเงินไม่ค่อยขัดสนนะครับ หรือมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือ ยังดีครับ ยังมีเหลือนะครับ ส่วนความรักนะฮะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า บางครั้งบางทีคุณนะครับ ปิดใจอะนะ ปิดใจไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น หรือแฟนหรือคนรักของเรา นะเราก็เลยดูเหมือนว่าทำงานเหนื่อยอยู่คนเดียวนะครับ ที่จริงไม่ใช่หรอกนะจริงๆทุกคนก็ ร่วมเอาใจช่วยคุณนะครับ แล้วก็ท่านที่ยังโสดก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับ ในช่วงนี้เนาะ ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผม วันจันทร์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรได้ไพ่ใบนี้ครับ เขาเรียกว่า Age The Sun นะฮะกิจการงานของคุณนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ ได้ไพ่ที่ดีนะครับ เขาเรียกว่ามักจะได้โครงการใหญ่ๆหรือโครงการดีๆเข้ามาในชีวิต ถือว่าในช่วงนี้ เรื่องดีๆเข้ามาบ่อยนะครับ เจ้านายมีอาจจะให้นะครับมีการปรับหรือเปลี่ยนงานในทางที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินครับยังไม่ดีนะครับการเงินช่วงนี้ยัง มีเรื่องเครียดนะครับอย่าไปค้ำประกันอย่า ไปค้ำให้ใครมักจะเดือดร้อนเสมอๆครับ ความรักนะฮะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักนั้น นะคนที่ ยังโสดนะครับคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับหรือมีแฟนแล้วนั้นต้องบอกว่าน่าอิจฉาเลยนะฮะถือว่าดวงดีในช่วงนี้เนาะ ท่านที่เกิดในวันพุธ วันอังคารสินะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับช่วงนี้ เขาบอกว่าได้ไพ่ Queen of Wands นะฮะถือว่ากิจการงานช่วงนี้เริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ว่านะฮะถ้าท่านใดที่ทำงานบริการก็ถือว่าช่วงนี้ ไปได้สวยไปได้ดีนะครับเกี่ยวกับงานบริการงานที่ต้องดูแลคนอื่น take care นะครับการประสานงานแต่เรื่องการเงินยังแย่อยู่เหมือนเดิมหาเงินได้เยอะแต่ไม่เหลือนะครับใช้ไม่เหลือเลยในช่วงนี้เนาะอาจารย์แนะนำให้วางแผนก่อนนะครับ เรื่องของความรักครับว้าวได้ไพ่ The Lover ฮะคนที่ยังไม่มีความรักก็อาจจะได้เจอเนื้อคู่ หรือเจอคนที่ถูกใจนะครับแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะช่วงนี้ happy นะครับมันจะได้ เขาเรียกว่า ได้สิ่งดีๆได้ความประทับใจจากคนที่คุณรักนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ นะครับพุธกลางวัน มาดูครับพุธกลางวันในช่วงนี้นะครับ ได้ไพ่ สองเหรียญนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ ความเหนื่อยความอึดอัดความลำบากใจเกิดขึ้น นะครับ ในเรื่องของงานนะครับโอ้ยงานเข้ามาเยอะแต่ว่ามันมักจะแบบว่า งานซ้ำๆงานเดิมๆแต่นะครับไปได้สวยไปได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องของความการเงินนั้นได้ไพ่2ถ้วยยังไงก็มีคนอุปถัมภ์และช่วยเหลือ ถือว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะครับ ความรัก ช่วงนี้นะครับต้องบอกก่อน ความรักคุณมักจะเก็บทุกๆปัญหาทุกๆเรื่องมาเครียดมากจนเกินไป จนทำให้คุณไม่สบายใจหรือว่าแบกปัญหามากเกินไปนะครับส่วนคนที่ยังโสดก็อาจจะยังไม่อยากมีใครเพราะว่ายังไม่อยากให้ใครเข้ามารับภาระกับเรา อย่างเงี้ยผมอาจารย์ก็เจอเยอะนะครับคนแบบนี้นะฮะ มาดูท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ คนวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าช่วงนี้ นะครับได้ไพ่ ว้าวนะฮะ The Lover นะฮะถือว่าไพ่ใบนี้ยากที่จะออกนะครับ ช่วงนี้กิจการงานของคุณมักจะเป็น มีการปรับมีการเปลี่ยนไปทางที่ดีนะครับ นะมีการปรับดีขึ้นนะฮะอะไรก็แล้วแต่ที่เหนื่อยลำบากก็มักจะผ่านพ้นไปได้นะฮะการเงินได้ไพ่ Page of Swords นะฮะถือว่า เป็นไพ่ที่ ต้องคอยเขาเรียกว่าต้องคอยแก้ไขปัญหาเรื่องเงินอยู่ตลอดเวลาจุกจุกจิกจิกนะครับ ส่วนเรื่องของความรักได้ไพ่Knight of Wands นะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้ความรักก็ยังดีอยู่นะครับเพียงแต่บางครั้งบางทีเราสู้อยู่คนเดียวนะฮะ ในครอบครัวของเราไม่ค่อยมีใครสู้กับเรานะฮะมันก็เลยทำให้ เราต้องแบกปัญหาแบกภาระแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรสำหรับคนที่ยังโสดครับต้องใช้ความพยายามมากขึ้นกว่านี้เนาะ ดวงของคนวันพฤหัสบดีครับผมนะฮะ ดวงคนพฤหัสบดีนะครับดวงนี้ต้องบอกว่า ได้ไพ่Queen of Cup นะฮะ ไม่ใช่ Ace of Cup ถือว่าช่วงนี้กิจการไปได้สวยนะครับ ว้าวเยี่ยมไปเลยนะฮะกิจการมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะฮะการเงินมีเกณฑ์ต่อยอดมีเกณฑ์ปรับมีเกณฑ์เปลี่ยนที่ดีนะครับ ทำให้การเงินนั้นมีโอกาสดีขึ้นได้นะฮะความรักได้ไพ่คุยได้ไพ่ Page of Wands นะฮะ นะช่วงนี้ต้องบอกว่ากิจการหรือ สิ่งที่คุณทำในภายในครอบครัวนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่คนที่ยังโสดก็มักจะได้เจอคนที่อายุอ่อนกว่าครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับช่วงนี้เป็นยังไงนะครับได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่า เป็น King of Swords นะฮะ ถือว่าช่วงนี้วันศุกร์มักจะขยับตัวทำอะไรก็ยากเนาะ นะครับอึดอัดไปหมดทำอะไรก็ ดิ้นไม่ออกนะครับบอกไม่ถูกเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนในเรื่องของความรัก นะครับการเงินสินะฮะ การเงินช่วงนี้ก็พอจะมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆจากกิจการที่ยังมีอยู่นะครับ ถือว่าดีมากครับผม แต่ถ้าถามเรื่องความรักไม่ต้องไปมองหาอื่นไกลครับ ความรักคือคนใกล้ตัวนะครับหรือว่าแฟนของเรานั่นเองนะครับบางทีเราไปเปรียบเทียบว่าทำไมแฟนเราไม่เห็นเหมือนแฟนคนอื่นเขาเลยนะครับแหมถ้าแฟนเหมือนกันหมด มันก็เดี๋ยวก็จะมีปัญหาตามมาละจริงไหมนะครับ อ่ะมาดูท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ นะครับ วันเสาร์ได้ไพ่7ไม้เท้านะฮะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องงานนะทำอะไรก็มือขึ้นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ แต่มันก็เหมือนกับเราต้องทำไปแล้วแบกไปการเงินนะครับอึดอัดพอสมควรเนาะได้ King of Swords นะฮะ อึดอัดพอสมควรนะครับบางทีบางครั้ง ก็ทำให้เหนื่อยล้านะครับแต่ความรักนั้นถือว่ายังดีอยู่ ยังมีคนรักที่อบอุ่นยังมีคนที่คอยช่วยเหลือเพราะฉะนั้นความรักนั้น ต้องบอกว่าในช่วงนี้ดีนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่เราแอบชอบหรือว่ายังโสดก็เชื่อว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีคนเข้ามานะครับนะ นี่ก็คือเรื่องราวของดวงรายวันนะครับ สวัสดีทั้ง6ผู้ชมนะครับสวัสดีด้วยนะฮะใครที่สนใจจะเข้ามาดูดวงกับอาจารย์ ในช่วงนี้นะครับเปิดแค่ถึง ตี 3:30 นะครับ ตี 3:40 นาทีนะครับ ก็ นะฮะเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่ส่งคำถามเข้ามาก่อนนะครับ อาจารย์จะบอกว่าการที่คุณจะดูดวงกับอาจารย์คุณต้องตั้งจิตมาดีๆนะครับตั้งจิตมาให้อาจารย์จับไพ่ตรงกับคำถามของคุณนะครับ แต่ต้องถามให้ละเอียดด้วยนะครับ1คำถามต่อ1คอมเมนต์นะฮะ น้องฟ้าขวัญดาวคุณพี่เพลงสวัสดีด้วยนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มน้องไม่หลับเลยครับดูตอนนี้ อ๋อติดงานครับติดงานนะติดลูกค้าอยู่นะฮะ จากอายุ18นะคู่จะมีลักษณะแบบไหนเราเจอตอนไหนครับอันนี้บอกไม่ได้ครับนะครับ นะอันนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ตั้งดวงแชร์ให้อาจารย์ก่อนครับ นะฮะเพราะถ้าดูเนื้อคู่เนี่ยมันจะต้องเปิดดวงเอาวันเดือนปีเกิดมาดูกันจริงๆนะครับ อันนั้นจะต้องบอกว่าต้องดูละเอียดเลยนะคุณแจ็คนะขอโทษจริงๆนะครับนะฮะ นะครับ แชร์ราคาติ๊กนะฮะทะเลาะกับสามีนะครับจะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมไหมคะนะครับตั้งใจมานะครับ อาจารย์จะได้จับให้ดูนะฮะ ทะเลาะกับสามีมีโอกาสกลับคืนมากันเหมือนเดิมไหมคะมีครับ มีโอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันและกลับมาคืนดีกันเพียงแต่คุณต้องขยันง้อหน่อยนะครับ นะมาช่วงนี้อาจจะยากหน่อยครับแต่เชื่อว่าไม่นานนี้ ตักแชร์ให้อาจารย์ยังลูกนะครับ อาจารย์ขอไปสามใบไปที่อ่านให้ด้วย แชร์แล้วค่ะหนุ่ยค่ะแฟนคนที่เลิกกันเขาจะกลับมาไหมคะ นะครับ โอ้ยากครับนะถ้าเลิกแล้วนี่ยากมากเลยได้ไพ่8ถ้วยฮะน่าจะยังไม่กลับครับไม่กลับนะครับ แชร์แล้วค่ะตัก30วันนี้งานสิงคโปร์ไม่บอกไม่ผ่านค่ะ หนูจะได้งาน ที่สิงคโปร์ไหมคะหนูใจร้อนมากไปนะลูกนะ ครับบางทีเราก็เครียดมากแต่ถามว่าถ้าสมัครใหม่มีโอกาสได้ไหมได้แน่นอนครับได้ไพ่3ไม้เท้าแต่เราต้องใจเย็นกว่านี้นิ่งกว่านี้นะครับ ถ้าเราไม่นิ่งเนี่ยอาจารย์บอกเลย ถ้าเราไม่นิ่งเราก็มักจะเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนกับว่า เราสมัครด้วยความกลัวลูกนะครับ เราสมัครด้วยความกลัวมันมีหลายเหตุผลที่เราทำให้เรากลัว แต่หนูรู้ไหมว่า เวลาที่หนูไปสมัครด้วยความกลัวเนี่ยจะไม่มีใครเอาหนูหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะบริษัทต้องการคนที่เป็นมืออาชีพหรืองานที่เขาต้องการ พนักงานที่ช่วยเขาได้ไม่ใช่ว่า เวลาที่เราไปสมัครแล้วเราอยากได้งานมากๆเนี่ยเขาก็ดูออก แต่เขาจะไม่เอา เขาชอบคนที่แบบว่าพร้อมกับการทำงานของเขา มากกว่านะครับ โอเคไหมตั๊ก คุยเพลงก็ถามเรื่องอะไรก็ถามมาสิคะแหมแชร์นะ นะฮะ มีคนถามผมนะครับว่า อาจารย์หนุ่มนะครับ การดูดวงเนี่ยนะครับ ใช้หลักอะไรในการดูผมต้องบอกว่า ถ้าหลักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีเยอะนะ แต่ในศาสตร์ที่ผมถนัดเนี่ยจะเป็นศาสตร์ของ เลข7ตัว9ฐาน นะครับ ซึ่งเป็น ศาสตร์ที่ดูค่อนข้างจะลึกนะครับ เป็นศาสตร์ที่ดูค่อนข้างจะลึกนะครับแล้วก็เป็นศาสตร์ที่ต้องบอกว่า สามารถตอบโจทย์ในทุกๆเรื่อง นะครับ อย่างละเอียดนะคุณผู้ฟังนะครับ เป็นการตอบโจทย์ในทุกๆเรื่องอย่างละเอียด เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังที่ดูดวงกับผมเนี่ยนะครับ อยากจะบอกว่าทุกท่านต้อง อันนั้นคือท่านที่เปิดดวงกันนะครับ คุณต้องตั้งจิตดีๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันเดือนปีเกิดต้องไม่พลาดด้วยนะครับ แชร์แล้วค่ะหนูจะท้องไหมคะ มาดูกันครับ มานะฮะถามว่าหนูจะท้องไหมอาจารย์ดูจากในนี้ ชัวร์ครับนะฮะได้ไพ่ใบนี้ครับ5เขาเรียกว่า Page of Cup นะฮะ ถ้าหนูมีแฟนเชื่อว่าหนู ท้องแน่นอนในช่วงนี้ อาจารย์กล้าพูดได้เลย 100% นะครับ นะฮะ ผักบุ้งหมกแชร์แล้วค่ะ คนชื่อนัทเขาคิดยังไงกับเราเขาชอบเราไหมคะ อาจารย์ว่าเขาก็ดูเราอยู่นะครับชอบเราอยู่เหมือนกันแต่ถามว่า จะ เขาเรียกว่า ชอบเรามากไหมอะไรเงี้ยนะฮะ เขาก็ อาจารย์เชื่อว่าเขายังไม่คิดอะไรกับเราอย่างนั้นนะฮะเขาแค่ดูฮะ ปินแชร์แล้วค่ะเรื่องความรักปินบอกอาจารย์ทีครับว่าโสดหรือเปล่านะ แชร์ค่ะยิ้มคนคุยด้วยเขาจริงใจกับเราไหมคะ นะครับจริงใจด้วยจริงอาจารย์เชื่อว่าเขาจริงใจด้วย นะครับแต่ว่าเราก็หวาดระแวงนะครับกลัวประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย นะครับอ่ะใครถามเรื่องความรักมาบอกอาจารย์ทีว่าโสดหรือไม่โสด นะครับ การที่เราจะมองโลกครับ นะครับ การที่เราจะมองโลก มันไม่เกี่ยวกับคุณมีดวงตา นะครับ คนที่ตามองเห็นแต่คุณมีทัศนคติที่ไม่ดี การมองโลกไม่ได้ใช้ตามองเสมอไป แต่ใช้ทัศนคติในการมองนะครับ อย่างบางคนบอกว่า อย่างบางคนอะถ้ามองเห็นก็คือเห็นผมเป็นคนตาบอดมานั่งพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าคนที่นะครับใช้ทัศนคติในการมองเนี่ย พอรู้ว่าผมเป็นหมอดูโอ้ยหมอดูอย่างนู้นอย่างนี้นั่นคือทัศนคติคืออดีตเขามองจากอดีตที่เขาเจอมา อดีตที่เขารู้มา อดีตที่เขาเห็นมาซึ่งถามว่าจริงหรือเปล่า มีหลายคนถามผมว่าอาจารย์หนุ่มเนี่ยตาบอดเนี่ยสามารถดูดวงได้ไหมผมบอกว่า อาจารย์เรียนรู้ศาสตร์พยากรณ์มานะครับ แล้วก็ศาสตร์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังจิตเพราะนั้นแล้วถามว่าศาสตร์เหล่านี้ มันดีตรงไหนมันดีตรงที่ว่าเราสามารถได้สัมผัสถึงความคิดของเขา นะครับ บางทีบางคนเนี่ยนะ คิดว่าเฮ้ยนะครับ นั่งโม้อีกแล้วนะครับ อาจารย์ก็ พอได้ยินคำความคิดอย่างเงี้ยอาจารย์รู้สึกเลยนะ ว่าคนคนนี้นะครับเขาน่าจะแคบ ในเรื่องของการใช้ชีวิต เพราะอะไร เพราะถ้าคนที่เขา มองว่าที่อาจารย์พูดไปมันโม้เนี่ย แสดงว่าตัวเขาเอง เขายังไม่ศึกษานะครับ นี่ไง การมองโลกไม่ต้องจำเป็นต้องใช้มองไม่จำเป็นต้องใช้ตามองใช้ทัศนคติในการมอง เปิดใจให้กว้างแล้วคุณจะพบความสุขนะครับ แชร์แล้วค่ะจะมีโชคลาภบ้างเปล่าคะนะครับ มาดูกันครับถามว่าโชคลาภมีไหมอาจารย์เชื่อว่ามีครับ โชคลาภมีอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ในช่วงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะคุณผู้ฟังโอเค อ่ะต่อครับ แชร์แล้วค่ะ ความรักมีแฟนแล้วเขามีคนอื่นไหมคะ อาจารย์เชื่อว่าช่วงนี้เขากำลังมุ่งมั่นอยู่กับงานเขานะไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการมีคนอื่นหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นได้ไพ่สีไม้เท้าสีไม้เท้าหมายถึงความก้าวหน้า การเจริญรุ่งเรืองหรือการ เดินดูดวงเขาเรียกว่าการสร้างฐานะต่อไปนะครับ นะ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าใครสนใจที่อยากจะเปิดดวงกับอาจารย์มีค่าบูชาครูที่500 บาทนะครับ ถามละเอียดในทุกเรื่องนะครับถามละเอียดในทุกเรื่องอยากดูดวงในเรื่องอะไรการงานการเงินความรัก นะครับการเดินทางการแต่งงานเนื้อคู่นะครับ อย่างที่มีท่านถามว่าเนื้อคู่ผม รูปร่างยังไงครับผิวสีอะไรครับเจอเมื่อไหร่ครับเนี่ยอันนี้ต้องดูอย่างละเอียดนะครับ ถึงจะตอบได้นะครับถ้ามาถามตรงนี้อาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์ตอบไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันต้องดูวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากของคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะวันนี้ลาไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับขอให้รวยขอให้รวยสวัสดีครับ